ในเรื่องอิรุมะคุงมีสิ่งที่เรียกว่าเวทประจำตระกูล เป็นความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละตระกูล ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเลียนแบบกันได้ และสำหรับห้องเรียนอปกติที่มีนักเรียนมากถึง 13 คนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาดูความสามารถของแต่ละคนในห้องเรียนอปกติว่ามีอะไรกันบ้าง เพื่อจะได้เข้าใจความสามารถของแต่ละคนให้มากยิ่งขึ้น และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่อง โดยเวทประจำตระกูลนั้นในภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่าคาเคมาจุสึ โดยคาเคนั้นมีความหมายว่าตระกูลเชื้อสายหรือสายเลือด ส่วนมาจุสึนั้นแปลว่าเวทมนต์หรือคาถา เมื่อมารวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าเวทมนต์ของตระกูลหรือเวทมนต์ทางสายเลือด ส่วนในภาษาอังกฤษนั้นจะเรียกว่า Bloodline Magic หรือเวททางสายเลือด ส่วนในภาษาไทยนั้นจะเรียกว่าเวทประจำตระกูลหรือความสามารถของตระกูลในฉบับแปลไทย แต่แม้จะมีคำเรียกที่ต่างกันแต่ความหมายรวมก็คือเวทมนต์ของตระกูลหรือเวทมนต์ทางสายเลือด โดยจะเป็นเวทที่ใช้ได้เฉพาะคนที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน หรือคนที่มีสายเลือดเดียวกันเท่านั้น ซึ่งเราก็จะมาดูเวทประจำตระกูลของเหล่านักเรียนในห้องเรียนอปกติ เพราะเนื่องจากพวกเขานั้นเป็นกลุ่มตัวเอกเราจึงได้เห็นความสามารถของพวกเขาเป็นส่วนใหญ่ โดยจะเริ่มจากตัวละครที่ใช้เวทประจำตระกูลให้เห็นเป็นคนแรกของเรื่องนั่นก็คือคาร่า โดยเวทประจำตระกูลของคาร่านั่นก็คือทอยทอย โดยตัวคันจินั้นจะอ่านว่ายาบิดาชิ โดยยาบินั้นมีความหมายว่าเรียก ส่วนดาชินั้นมีความหมายว่าออกมา ดังนั้นพอมารวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าเรียกออกมา โดยในที่นี้หมายถึงการเรียกสิ่งของที่คาร่าเคยเห็นออกมาจากกระเป๋าได้ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือไอเทม โดยพลังรูปแบบแรกก็ตรงตามชื่อความสามารถอย่างการเรียกออกมา เพราะเป็นความสามารถที่เรียกสิ่งของที่คาร่าเคยเห็นออกมาได้ ตั้งแต่ของกินอย่างขนมหรือน้ำแบบที่กินได้และอิ่มจริง โดยไม่ต้องซื้อหรือเสียตังค์สักบาท นั่นหมายความว่าเขาแค่มีพลังเวทก็สามารถสร้างอาหารได้แบบเรื่อยๆแบบไม่ต้องอดตายแล้ว สามารถเรียกอุปกรณ์เวทมนต์ได้อย่างตุ๊กตากระดาษหรือกระดาษอัญเชิญที่สามารถใช้งานได้จริง จนไปถึงการเรียกสิ่งของขนาดใหญ่อย่างตู้กดน้ำหรือเตียงนอนออกมาได้ แสดงว่าขนาดนั้นไม่มีผลกับการเรียกออกมาจากกระเป๋า และพลังนี้จะยิ่งอันตรายเข้าไปอีกเมื่อไปอยู่ในมือของคนที่จริงจังอย่างอุระละที่สร้างเอกสารหรือหนังสือได้จากการเห็นแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถือว่าโกงเอาเรื่อง ซึ่งด้วยพลังที่มีความสามารถแบบนี้ลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าเกิดว่านำพลังนี้ไปสร้างตราประทับของเดคิร่าที่เป็นอำนาจสูงสุดของโลกปีศาจและคนที่ได้ไปจะเป็นบานหรือนาเนียก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีผลกระทบมากแค่ไหน และคาร่ายังมีพลังอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือกองของเล่นของคาร่าเป็นพลังที่รวมกันของเวทประจำตระกูลของคาร่าและเวทลวงตา โดยจะทำให้คาร่านั้นกลายเป็นกระเป๋าที่สามารถดึงคนอื่นเข้ามาในกระเป๋าของเธอได้แทนการเรียกออกมาจากกระเป๋า โดยเธอนั้นสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ในกระเป๋าได้ตามอิสระ อีกทั้งยังสามารถดูดพลังเวทของคนที่เข้ามาได้อีกด้วย โดยพลังนี้นั้นก็ถือว่าโกงเอามากๆ เพราะเป็นเหมือนอาณาเขตของเธอ แต่จะดึงคนอื่นเข้ามาในกระเป๋าได้ไหมนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง คนต่อมากับพลังที่เหมือนกับคำสาปอย่างซอย โดยเวทประจำตระกูลของซอยนั่นก็คือ Anti Recognition หรือการยับยั้งการรับรู้ ในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิที่กำกับจะอ่านว่านิชิกิโซไก โดยคำว่านิชิกินั้นแปลว่าการรับรู้การเข้าใจ ส่วนโซไกนั้นแปลว่าการขัดขวางการยับยั้งทำให้สองคำรวมกันแล้วจะมีความหมายว่าการยับยั้งการรับรู้ ที่สามารถทำให้คนอื่นนั้นไม่สามารถรับรู้ถึงตัวตนของซอยได้ โดยความสามารถขั้นแรกคือทำให้ซอยนั้นสามารถลบร่องรอยและตัวตนของตัวเองให้หายไปจากสายตาของคนอื่นได้ในทันที ซึ่งด้วยพลังที่ลบตัวตนนี้เองที่ทำให้ซอยนั้นไม่เคยถูกสังเกตโดยคนในห้องเรียนอปกติเลยสักครั้ง ยกเว้นอิรุมะที่เคยสังเกตอยู่บ้าง ความสามารถขั้นต่อมาคือการลบตัวตนแบบกลุ่มที่ซอยนั้นแสดงให้เห็นในภาค Heartbreaker ที่สามารถลบตัวตนของตัวเองและลูกน้องพร้อมกันได้ ซึ่งด้วยความสามารถของตระกูลพูซอนนี้เองที่ทำให้พวกเขาได้สร้างอุปกรณ์เวทมนต์ขึ้นมาอย่างแว่นลบตัวตน ที่เมื่อใส่แล้วจะทำให้ผู้ใส่นั้นหายไปจากสายตาของคนอื่น แต่ถ้าโดนสังเกตก่อนอยู่แล้วก็จะไม่มีผล อย่างในตอนที่อามิริใส่ต่อหน้าอิรุมะ และแว่นแบบพิเศษที่เคโรรี่ใส่ก็เป็นแว่นลบตัวตนเช่นกันแต่เป็นรุ่นพิเศษ แต่แม้จะพูดว่าการลบตัวตน แต่ในเรื่องนั้นก็ยังมีปีศาจที่สามารถมองทะลุการลบตัวตนได้อยู่เหมือนกัน อย่างเช่นอาโตริในภาค Heartbreaker ที่เจ้าตัวนั้นสามารถจับสัมผัสและทำลายลูกบอลของทีมซอยได้ โดยเจ้าตัวบอกว่าคุ้นเคยกับเวทลบตัวตน คนที่ 2 ก็คือคาเรโก้ที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะรู้ถึงการมีตัวตนของคนที่ใส่แว่นอยู่ อย่างในตอนที่อารินั้นมาหาอาเมริที่โรงเรียนและใส่แว่นลบตัวตนมาด้วย แต่คาเรโก้นั้นก็สามารถรับรู้ถึงการมีตัวตนของอาริที่เข้ามาในโรงเรียนได้ และคนสุดท้ายนั่นก็คืออลิส อันนี้น่าจะเป็นกรณีพิเศษเพราะน่าจะมองเห็นแค่อิรุมะเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยจะเป็นเหตุการณ์ในตอนที่พวกอิรุมะนั้นขึ้นปี 2 วันแรก โดยที่อิรุมะนั้นยังใส่แว่นลบตัวตนอยู่ แต่อลิสนั้นก็สามารถหาอิรุมะได้เจอ ส่วนเหตุผลที่อลิสสามารถเห็นอิรุมะได้นั่นก็เพราะว่า เป็นเพราะพลังของเพื่อนยังไงล่ะ คนต่อมาจะเป็นโคเคลเคโรลี่แม่สาวไอดอลของห้องเรียนอปกติ โดยเวทประจำตระกูลของเคโรลี่นั่นก็คือพื้นผิวน้ำแข็ง โดยในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าเคียวเมน โดยตัวเคียวนั้นมีความหมายว่าน้ำแข็ง ส่วนตัวเมนนั้นมีความหมายว่าพื้นผิว พอมารวมกันแล้วจะมีความหมายว่าพื้นผิวน้ำแข็ง แต่ในฉบับอนิเมะภาคไทยนั้นกลับแปลได้เท่กว่า โดยแปลว่าหยาดน้ำฟ้า โดยหยาดน้ำฟ้านั้นก็หมายถึงชื่อเรียกรวมของหยาดน้ำและน้ำแข็งที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำและตกลงสู่พื้น เช่นฝนหิมะหรือลูกเห็บเป็นต้น โดยจะเป็นเวทที่สร้างน้ำแข็งออกมาจากอากาศรอบข้าง ซึ่งก็เป็นความสามารถที่ใช้ทั้งการโจมตีและการป้องกัน แต่อาจจะเพราะว่าเคโรลี่นั้นโดดเด่นเรื่องการใช้สัตว์อัญเชิญมากกว่าทำให้เธอนั้นจึงไม่ได้ใช้ความสามารถเท่าที่ควร ถึงในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยวจะมีใช้อยู่บ้าง แต่ในตอนนั้นเธอก็ฝึกเรื่องการใช้สัตว์อัญเชิญมากกว่า คนต่อมาจะเป็นแอนโดเอ็มแจ๊สโดยเวทประจำตระกูลของแจ๊สนั่นก็คือพิษที่แปลว่าหลุม ส่วนในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าโทมิ โดยโทนั้นมีความหมายว่าการขโมย ส่วนมินั้นมีความหมายว่าการดูหรือการมอง ทำให้ความหมายรวมจึงหมายถึงการแอบดูหรือการแอบมอง ทำไมมันฟังดูโรคจิตชอบกล โดยเป็นเวทที่ทำให้สามารถมองเห็นสิ่งของที่อยู่บนตัวของเป้าหมายได้ และถ้าไปรวมกับเทคนิคประจำตระกูลอย่าง Serpent Thief ที่เป็นการเปลี่ยนมือให้กลายเป็นงูเพื่อฉกชิงสิ่งของจากเป้าหมาย ก็จะเป็นการขโมยที่สมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เวทพิษนั้นยังสามารถมองเส้นทางที่ดีหรือเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดได้อีกด้วย ที่จะเห็นในตอนวอเตอร์พาร์คในตอนเล่นปาเป้า คนต่อมาก็คือแชทลีฟน้องคนเล็กของห้องเรียนอปกติ โดยเวทประจำตระกูลของลีฟนั่นก็คือคอนโทรลเลอร์ ส่วนในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าคังคาคุโกโตะ โดยคำว่าคังคาคุนั้นแปลว่าประสาทสัมผัส ส่วนโกโตะนั้นแปลว่าการปล้นหรือการโจรกรรม เมื่อรวมกันสองคำแล้วจึงมีความหมายว่าการขโมยประสาทสัมผัส อย่างที่เห็นภายในเรื่อง เช่น ขโมยการมองเห็น ขโมยการรับกลิ่น หรือขโมยการได้ยิน ส่วนขโมยการรับรสนี่อันนี้ยังไม่เห็น โดยความสามารถขั้นแรกก็คือการชิงประสาทสัมผัสพื้นฐานของเป้าหมาย ซึ่งในส่วนที่ขโมยมานั้นจะทำให้ลีดนั้นสีดำในส่วนนั้นด้วย โดยจะเห็นได้ว่าลีดนั้นใช้ความสามารถนี้อยู่ตลอดทั้งเรื่อง อย่างในตอนเล่นเกมกับอาจารย์โอริอัสหรือในตอนวอเตอร์พาร์ค และลีดนั้นก็สามารถพัฒนาไปได้อีกขั้น คือการชิงประสาทสัมผัสของคนอื่นต่อเป็นทอดๆ อย่างในตอนที่ตามหาคามุยในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยว หรือการใช้สมาธิกับการโฟกัสแค่จุดเดียวอย่างในตอนตามหาคาร่า ส่วนอีกขั้นหนึ่งของความสามารถนี้คือความสามารถอย่าง Ultimate Hell ที่เป็นความสามารถอีกขั้นหนึ่งที่แช็กกี้พี่สาวของลีดนั้นใช้ให้เห็น กับการดึงประสาทสัมผัสทั้ง5ออกมาพร้อมกัน ถือว่าโหดเอาเรื่องเลย คนต่อมาจะเป็นยิกอลิซาเบธพี่สาวคนโตของห้องเรียนอปกติ โดยเวทประจำตระกูลของเธอนั่นก็คือ Full Love Gauge ส่วนในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าโคคังโด โดยตัวโคคังนั้นแปลว่าความรู้สึกชอบ ความรู้สึกที่ดีต่อบางสิ่งหรือบางคน ส่วนตัวโดนั้นแปลว่าระดับค่าหรือดีกรี เมื่อรวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าระดับความชอบ ตามที่แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นสามารถเพิ่มระดับความชอบของคนอื่นที่มีต่อเธอได้ โดยเวท Full Love Gauge ก็จะเป็นเวทที่ทำให้คนที่ได้กลิ่นหรืออาจจะเป็นฟีโรโมนของเธอ เกิดความชอบในตัวของเธอตามระดับกลิ่นที่ปล่อยออกมา ยิ่งปล่อยออกมามากก็ยิ่งทำให้เธอนั้นสามารถควบคุมคนอื่นได้ง่ายขึ้น อย่างที่เห็นในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยวที่เธอนั้นต้องใส่ชุดปิดมิดชิดเพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นของเธอนั้นออกมามากเกินไป แต่แค่ปล่อยกลิ่นออกมาแค่เพียงนิดเดียวก็ทำให้เธอนั้นสามารถควบคุมคนอื่นได้อย่างง่ายดายแล้ว แต่เพราะว่าในเรื่องเราเห็นเวท Full Love Gauge ที่ใช้โดยอลิซาเบธที่เป็นผู้หญิงและใช้แต่กับผู้ชายเลยไม่รู้ว่าเวทนี้นั้นมีผลกับเพศเดียวกันหรือเปล่า ตัวต่อมาก็จะเป็นไคคามุยสุภาพบุรุษโรคจิต โดยเวทประจำตระกูลของคามุยนั่นก็คือเพื่อนสนิทหรือ Translate โดยภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าฮงยาคุ โดยตัวฮงนั้นมีความหมายว่าพลิกกลับหรือพลิกไปพลิกมา ส่วนยาคุนั้นมีความหมายว่าตีความแปลความหรือเหตุผล เมื่อรวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าการแปลทำให้คามุยนั้นสามารถแปลภาษาของสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิด จนไปถึงการเข้าใจถึงภาษาที่มาจากท่าทางด้วย เห็นได้จากในตอนที่ต้องมาแปลภาษาท่าทางของนาฟุระ แต่แบบนี้ก็แปลได้หรอ และนอกจากจะแปลภาษาและพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตได้แล้ว ก็ยังทำให้คามุยนั้นสามารถบังคับสัตว์รับใช้ของคนอื่นมาใช้เป็นพวกได้ อย่างที่เห็นในภาค Heartbreaker ที่คามุยนั้นสามารถบังคับสัตว์รับใช้ของคนอื่นมาใช้ในการต่อสู้แทนได้ คนต่อมาก็จะเป็นอากาเลสพิเกโลพ่อหนุ่มขี้เศร้า โดยเวทประจำตระกูลของอากาเลสนั่นก็คือ My Area โดยในภาษาญี่ปุ่นนั้นตัวคันจิจะอ่านว่าเนโดโกะ โดยตัวเนนั้นมีความหมายว่านอนหลับหรืองีบ ส่วนโดโกะนั้นมีความหมายว่าพื้นเตียงหรือที่วางตัว ทำให้รวมกันสองคำและจึงมีความหมายว่าที่นอน ที่ก็เข้ากับบุคลิกของคนในตระกูลที่ชอบนอน และอาจจะเพราะว่าการนอนนั้นเป็นวิธีที่ทำให้คนในตระกูลนั้นสัมผัสกับพื้นผิวได้ดีที่สุดก็เป็นได้ ในส่วนของความสามารถเบื้องต้นก็คือการปรับเปลี่ยนพื้นผิวหรือพื้นดินบริเวณรอบข้างได้อย่างอิสระ นับได้ว่าเป็นเวทที่ใช้ในการโจมตีและการป้องกันได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าดูจากพฤติกรรมของคนตระกูลแล้วก็น่าจะเหมาะกับการป้องกันมากกว่า เพราะน่าจะขี้เกียจไปโจมตี ส่วนอีกขั้นของความสามารถก็คือการปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้มีความละเอียดมากขึ้น เพื่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ที่ใช้ความละเอียดเป็นพิเศษ อย่างที่เห็นในตอนที่อากาเลสนั้นสร้างขึ้นมาในตอนเทศกาลเก็บเกี่ยวอย่างการสร้างปราสาทขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นฐานหลักและที่นอนส่วนตัว คนต่อมาก็จะเป็นกราฟโกเอมอนนักดาบขี้เหงา โดยเวทประจำตระกูลของกราฟนั่นก็คือ Wind Sword หรือดาบลมกด โดยตัวคันจินั้นจะอ่านว่าฟูตาชิ โดยฟุนั้นมีความหมายว่าลม ส่วนดาชินั้นหมายถึงดาบยาวแบบญี่ปุ่นที่มีความยาวมากกว่าดาบคาตานะ พอรวมกันแล้วจะมีความหมายว่าดาบลม เป็นความสามารถที่เข้าใจง่ายที่สุดในห้องแล้ว เพราะเป็นการหยิบอากาศรอบข้างมาใช้ในการโจมตีหรือใช้เป็นดาบ โดยที่โกเอมอนนั้นจะพกแค่ด้ามดาบและตัวดาบนั้นจะใช้ลมแทน ก็นับเป็นเวทสายโจมตีเพียงหนึ่งเดียวภายในห้องเรียนอปกติที่ใช้ทั้งการโจมตีและการป้องกัน แต่เพราะว่าเป็นเวทที่มีความเฉพาะตัวสูงหรือเป็นเวทที่ไม่ได้ยืดหยุ่นเท่าไหร่นัก และคนสุดท้ายนั่นก็คือแซปน็อกซาโบโลโดยเวทประจำตระกูลของซาโบโลในฉบับอนิเมะนั่นก็คือสรรสร้างศาสตรา เป็นความสามารถที่ซาโบโลนั้นจะสร้างอาวุธออกมาจากแร่ที่ตัวเองกัดอยู่อย่างเช่นทองแดงเงินหรือทองก็เป็นความสามารถที่เรียบง่ายแต่มีเงื่อนไขนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วชื่อความสามารถของซาโบโลนั้นอาจจะไม่ใช่การสรรสร้างศาสตราก็ได้และในมังงะตอนที่247ที่เหมือนจะมีการบอกในว่าจริงๆแล้วนั้นซาโบโลไม่ได้สร้างอาวุธขึ้นมาแต่เป็นการเสกอาวุธออกมาจากคลังแสงของตระกูลโดยจะเป็นคลังอาวุธที่ปีศาจแซปน็อกนั้นสร้างขึ้นโดยมีตัวคันจิกำกับอย่างมุกเกนบุกิโดยคำว่ามุกเกนนั้นมีความหมายว่าไร้ขอบเขตหรือไม่สิ้นสุดส่วนบุกินั้นมีความหมายว่าอาวุธพอรวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าอาวุธไร้สิ้นสุดหรือคลังแสงไร้สิ้นสุดก็ได้และอาจจะไม่ยืนยันแต่ที่ซับซ่าพ่อของซาบุโร่นั้นต้องตีอาวุธอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังตีอาวุธเพื่อส่งเข้าคลังอยู่ก็เป็นได้หรือจริงๆแล้วนั้นอาจจะเป็นสรรสร้างศาสตรานั่นแหละแต่ผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ แต่สรุปแล้วจะเป็นการสร้างหรือการเสกอาวุธออกมาแต่ความสามารถของเวทนี้นั้นก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักเพราะเวทนี้นั้นจะโดดเด่นได้ก็จำเป็นต้องมีผู้ใช้อาวุธที่ชำนาญด้วยอย่างซาบุโร่มันถึงจะมีประสิทธิภาพ ส่วนอีก3หน่อที่เหลือได้แก่อิรุมะอลิสและสไนเดอร์ในส่วนของอิรุมะนั้นเพราะเป็นมนุษย์เลยไม่มีเวทประจำตระกูลเลยขอตัดออกไปส่วนใครอยากฟังความสามารถทั้งหมดของอิรุมะก็สามารถกลับไปดูคลิปพลังทั้งหมดของอิรุมะได้เลยนะครับทำให้จะเหลืออีก2คนที่ยังไม่ปรากฏเวทประจำตระกูลนั่นก็คือสไนเดอร์และอลิส โดยจะขอเริ่มจากสไนเดอร์ก่อนโดยสไนเดอร์นั้นก็นับเป็นตัวละครรองสาย support ที่อยู่แนวหลังมากกว่าบวกกับการที่สไนเดอร์นั้นเป็นคนฉลาดโดดเด่นเรื่องการใช้สมองทำให้ตลอดการดำเนินเนื้อเรื่องสไนเดอร์นั้นมักจะใช้หัวในการแก้ปัญหาเป็นหลักแต่ทั้งที่เนื้อหานั้นดำเนินมามากกว่า 400 ตอนแล้วแต่สไนเดอร์นั้นยังไม่ปรากฏเวทประจำตระกูลให้เห็นทำให้คิดได้อยู่2ทางนั่นก็คือเวทของสไนเดอร์นั้นอาจจะเป็นเวทที่พลิกเกมได้ในตอนที่คับขัน หรือไม่อาจจะเป็นเวทที่ไร้ประโยชน์หรือสไนเดอร์นั้นอาจจะไม่ชอบใช้อย่างเช่นอาจจะเป็นเวทเพิ่มพลังกายหรือสายบ้ากล้ามแต่สตินั้นจะลดลงคล้ายกับเดอะฮักหรืออะไรแนวนี้ก็จะเข้าใจได้ว่าทำไมสไนเดอร์นั้นถึงไม่ชอบใช้ส่วนอีกคนที่ไม่เปิดเผยเวทประจำตระกูลนั่นก็คืออลิสโดยเวทประจำตระกูลของอลิสนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เพราะในตอนแรกใครก็คิดว่าเวทไฟนั้นเป็นเวทประจำตระกูลของอลิสบวกกับในตอนหนึ่งใน Bachelor Party ที่อลิสเคยพูดว่าจะใช้เวทมนต์ไฟที่เป็นเวทขึ้นชื่อของตระกูลก็ทำให้นึกว่าเวทไฟนั้นเป็นเวทประจำตระกูลของอลิสจนมาถึงในมังงะตอนที่240หรือในภาค Heartbreaker ที่มีการพูดว่าเวทไฟนั้นไม่ใช่เวทประจำตระกูลของอลิสและเขานั้นยังไม่เคยใช้เวทประจำตระกูลให้เห็นเลย ซึ่งตอนอ่านครั้งแรกนี่ผมนี่ร้องฮะเลยไอ้เวทไฟที่เห็นมาตลอดทั้งเรื่องนี่ไม่ใช่ความสามารถของตระกูลอลิสหรอวะโดยในตอนที่อิรุมะถามเกี่ยวกับเวทประจำตระกูลของอลิสทำเอาอลิสนั้นถึงกับช็อกไปเลยและไม่กล้าบอกว่าเวทนั้นคืออะไรแม้คนถามจะเป็นอิรุมะก็ตามแต่ก่อนที่อลิสนั้นจะฝืนใจพูดออกมาอิรุมะก็ได้บอกว่าไว้พร้อมที่จะบอกเมื่อไหร่ก็เอาไว้บอกตอนนั้นก็ได้เพราะทุกคนนั้นล้วนมีความลับและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความสงสัยในเรื่องของเวทประจำตระกูลของอลิส และการที่อลิสนั้นไม่ใช้มันเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเวทแบบไหนมันจะเป็นเวทมนต์สายเสน่ห์เวทเปลี่ยนเพศหรือเวทสะกดจิตหรืออะไรก็แล้วแต่ก็หวังจะคุ้มค่ากับความลับที่เก็บมานานขนาดนี้นะ หรือถ้าใครคิดว่าเวทของอลิสนั้นคืออะไรก็สามารถลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะเดาไม่ถูกจริงๆซึ่งถ้าให้เรียงลำดับความสามารถของเวทประจำตระกูลภายในห้องเรียนอปกติแล้วผมยกให้ทอยทอยของคาร่านั้นเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะความสามารถนั้นรอบด้านและมีประโยชน์อีกด้วย ต่อด้วยอันดับ2ร่วมนั่นคือ My Area ของอากาเลสและพื้นผิวน้ำแข็งของเคโรลี่ที่เป็นเวทปรับเปลี่ยนพื้นที่เหมือนกันใช้ได้ทั้งการโจมตีและการป้องกัน อันดับ 4 นั่นก็คือ Controller ของลีดการขโมยประสาทสัมผัสนั้นถือว่าโกงเอามากๆ แต่เพราะว่าในตอนแรกที่เห็นนั่นคือลีดเป็นคนใช้ และด้วยความที่ลีดนั้นไม่ใช่สายต่อสู้ทำให้รูปแบบการใช้งานของเวทนี้นั้นจึงดูเหมือนเวทสาย support มากกว่า และไม่น่าใช้ต่อสู้ได้จริง จนได้เห็นวิธีการใช้งานต่อสู้จริงของแช็กกี้ถึงได้รู้ว่าเวทนี้นั้นโหดมากแค่ไหนคงต้องรอให้ลีดนั้นเก่งเท่าแช็กกี้ก่อนถึงจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุด อันดับ 5 นั่นคือดาบลมของกราฟก็ถือเป็นความสามารถที่ตรงไปตรงมาและยังเป็นเวทสายโจมตีเพียงหนึ่งเดียวภายในห้องเรียนอปกติอีกด้วย อันดับ 6 นั่นคือลบตัวตนของซอย เป็นความสามารถที่โกงเอามากๆ แต่สุดท้ายนั้นก็มีคนแก้ทางได้อยู่ดี และถ้าตัวของซอยนั้นยังออกมาอยู่ในแสง ความสามารถนี้นั้นก็ไร้ความหมาย อันดับ 7 นั่นก็คือสรรสร้างซาตาของซาบโล โดยความสามารถในการสร้างอาวุธนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่มันจะดีได้คนใช้ต้องเก่งการใช้อาวุธด้วย เลยมองว่าตัวเวทนั้นค่อนข้างธรรมดา แต่ตัวซาบโลนั้นเก่งเลยทำให้เวทนี้นั้นเก่งตามไปด้วย ส่วนอันดับ 8 ร่วมนั่นก็คือ Full Love Gauge ของอลิซาเบธและ Translate ของคามุย โดยทั้งสองนั้นมีความเหมือนกันในเรื่องความสามารถที่สามารถควบคุมคนอื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่นได้ แต่มีความเฉพาะทางอยู่ อย่าง Full Love Gauge ของอลิซาเบธนั้นมีความสามารถในการควบคุมคนอื่นได้ แต่พอเราเห็นว่าเธอนั้นควบคุมได้แต่เพศตรงข้ามเลยไม่รู้ว่าใช้กับเพศเดียวกันได้หรือเปล่า ส่วน Translate ของคามุยนั้นยิ่งเฉพาะทางมากกว่า เพราะใช้ได้กับสัตว์ปีศาจหรือสัตว์รับใช้เท่านั้น โดยถ้าอีกฝ่ายนั้นไม่ใช่สัตว์ปีศาจความสามารถของคามุยนั้นก็ไร้ประโยชน์ในทันที ส่วนอันดับสุดท้ายของห้องเรียนปกตินั่นก็คือพีทของแจ๊สความสามารถที่ผมมองว่าอ่อนแอที่สุดโดยความสามารถหลักๆก็คือการมองอาจจะมองเพื่อดูสิ่งของที่อยู่บนตัวของเป้าหมาย หรือเพื่อหาเส้นทางที่ดีที่สุด ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักคงต้องรอดูว่าล็อกนั้นจะใช้เวทนี้ดึงความสามารถออกมาได้มากแค่ไหน ส่วนอิรุมะอลิสและสไนเดอร์นั้นไม่ได้อยู่ในอันดับเพราะไม่มีเวทประจำตระกูล ส่วนถ้าใครคิดว่าความสามารถของใครควรเก่งกว่านี้ หรือคิดว่าเวทบางอันนั้นควรอยู่อันดับสูงกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นความสามารถหรือเวทประจำตระกูลของเหล่านักเรียนในห้องเรียนอปกติ หากว่ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ